สวัสดีครับพบผมเซลล์ชานนท์ครับ วันนี้ผมพามาดูรถรุ่น Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที กันนะครับ ตัวนี้เป็นแคปเตี้ยหน้าหล่อตัว Z Edition ครับ ส่วนราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ค่างวดอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบหก งวดเลยครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อที่ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก แปด ครับ ออกง่ายผ่อนสบายกับเซลล์ชานนท์สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ